สงสัยเราจะได้เห็นดาวยิงที่สูงพอๆกับกองหลัง แต่ฝีเท้าจัดจ้านในโอลด์แทรฟฟอร์ดซีซั่นหน้าแล้วล่ะ ซันสปอร์ตสื่อกีฬาชื่อดังของอังกฤษรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษขึ้นแท่นเต็งอันดับหนึ่งจ่อได้ตัวกอนซาโล รามอดดาวยิงทีมชาติโปรตุเกสของเบนฟิการ่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ มีรายงานว่าต้นสังกัดปัจจุบันของนักเตะอย่างเบนฟิก้าได้หาตัวแทนคนใหม่ของกอนซาโล รามอสเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งคาดว่าซัมเมอร์นี้รามอาจจะไม่ได้อยู่กับทีมในบ้านเกิดอีกต่อไปเนื่องจากฟอร์มการเล่นในช่วงฟุตบอลโลก 2022 และพาทีมไปไกลถึงรอบ 8 ทีมสุดท้าย และกลายเป็นที่จับตามองนับแต่นั้นเป็นต้นมา และซัมเมอร์นี้จะได้เห็นการย้ายทีมของดาวยิงวัย 21 ปีรายนี้แน่นอน สำหรับผลงานของกอนซาโล รามอสในซีซั่นนี้ทำไปทั้งหมด 26 ประตู 12 แอสซิสต์จากการเล่น 45 นัดในทุกรายการปัจจุบันค่าตัวอยู่ราวๆ 40 ล้านยูโรหรือ 1.4 พันล้านบาท